เจมส์ติด1 ใน 10ดาราตี๋หมวยที่เป็นขวัญใจคนไทยรู้สึกยังไง
เคย ยังไม่เคยทำเลยค่ะ
อยากต้องลองนะฮะแต่
บ้าง
ตาม
ดีใจครับขอบคุณมากที่
ว่าแน่นอนครับเดี๋ยววันนี้
ทุกคนโหวตให้ผมครับ แล้วก็ให้ผมเป็น1ใน 10 ของดาราขวัญใจใช่ไหมครับขอบคุณมากๆครับก็
แต่รู้สึกว่าอยากทำมานานแล้วเพราะว่าได้ยินมาว่าช่างแต่งหน้าเขาบอกว่าการ ให้หน้าเราเนี่ยเวลาที่แต่งหน้า
เราเองก็ดีใจที่ทุกคนเห็นว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นขวัญใจแล้วก็เป็นตัวอย่างที่
หน้าจะใสมากเป็นเคล็ดลับของสาวจีน
หน้าใสแล้วนะฮะ
ดีครับผมก็จะทำงานให้ดีต่อไป แล้วก็เก็บความรู้สึก
โอ้โหตอนนี้ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาปรบมือต้อนรับอาจารย์ของเราเลยครับ
ความทรงจำครั้งนี้นะครับเป็น กำลังใจให้การทำงาน ในปีหน้าๆต่อไปครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ
อาจารย์นะมาจากจีนเลยทีเดียว
ความตี๋นี่ส่งให้เราเป็นมีเอกลักษณ์ยังไงบ้าง
ความตี๋เหรอครับ
พูดภาษาไทย
ผมว่า
สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจจะเป็นเรื่องผม
สวัสดีครับอาจารย์พูดภาษาไทยได้ด้วย
ตี๋แบบ ตี๋จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตี๋ไม่เหมือนคนอื่น
อาจารย์ครับวันนี้จะมาทำอะไรฮะเดี๋ยวผมมาเอาใหม่
ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบเป็น character และเป็นรูปเป็นสไตล์ที่แบบหลายๆคนเขา
มา นะครับถอนขนหน้าครับการ
ชอบหรือไม่เคยเห็นเขาขอบคุณที่ชื่นชอบครับแต่ส่วน
ถอนขนหน้าเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างแนะนำให้คุณเกได้
หนึ่งน่าจะเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวของผมมากกว่า เราเป็นคนชิลๆสบายๆแล้วก็
เคลียร์ และอะไรอีกครับ
happy แล้วก็จริงใจกับทุกคนครับ
ทาครีมและครีมติดหน้าแต่งหน้าและติดหน้า
ครีมทาบำรุง
หาคุณแม่หรืออะไร
ที่จริงเดี๋ยวนี่ครับแม่มาครับผมมาที่นี่แล้วก็ตรุษจีนเพราะที่บ้านก็ต้องไห
โอ้ โอเคเดี๋ยวให้อาจารย์ได้ทำการทำให้ดูแล้วกันนะครับ
ว้ใช่ไหมครับ แล้วก็
เดี๋ยวตอนนี้ครับน้องเกดครับมาด้านหลังเราเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็มีโอกาสก็ได้อยู่กับที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงเราได้กลับไปฮ่องกงอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ หาผู้โชคดีก่อนน้องเกดครับหาผู้โชคดีก่อนวิธีการหาผู้โชคดีตั้งแต่
ว่างก็ไป บางทีก็แบบไปโดยที่แบบปุ๊บปั๊บไปเลยอะไรเงี้ยเพราะยังไงเรามีบ้านเรามีทุกอย่างอยู่ที่นั่นอยู่แล้วครับก็เลยจริงๆไม่ต้องเอาเสื้อผ้าไปด้วย
เกดเลย
ต้องมีการล้างหน้า
ซ้ำไปครับ
อย่างคุณแม่มาอย่างนี้มีแผนพาคุณแม่ไปเที่ยวไหน
อะไรไหม ถูกไหม
ไม่
ไม่ต้อง
หรือว่า
ต้อง
ค่ะคือสามารถทำหน้า
ไปทานข้าวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ถ้าเกิดว่างเราจะพาไปครับเราจะพาไปเที่ยวแล้วก็
สมมติว่าคน สมมติว่า แต่งหน้าก็คือทำได้เลยตอนแต่งหน้าเลย
ไปกันเป็นครอบครัวครับไปกันหลายๆคนสนุกดีแล้วก็ได้มีโอกาสได้แบบพักผ่อนแล้วก็อยู่ด้วยกันแค่นี้ก็พอแล้วครับผม
เจ็บไหมคะถามก่อน นิดหน่อยใครไหวบ้าง
อันนี้คุณแม่มาเที่ยวเฉย
เจ็บนิดๆนะเจ็บ
ใครอยากทำบ้างแนะนำอาจารย์ต้องบอกว่าไม่เจ็บนะคะ
จริงๆส่วนใหญ่คุณแม่มาแม่จะมาทำงานด้วยครับแล้วก็มาเที่ยวด้วยครับ
ๆอยู่
เขาก็
อ๋อขึ้นอยู่กับคน
นานไหมคะ ครั้งนี้อยู่นานไหมคะ
ไม่ค่อยนานนะเพราะจะอยู่ที
อ๋
มันจะ
นึงแค่แบบ
อ
คือเหมือนฟังเพลงฮะเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บมึดๆเจ็บนิด
อาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมแป๊บเดียวครับผม ใช่
เห็นว่าปีนี้เป็นเหมือน
เดียว
อ๋ออย่างนั้นเลยเกิดทันใช่ไหมคะทันค่ะน่าจะรุ่นเดียว
แบบผลงานเราค่อนข้างจะเยอะด้วย
อ๋อก็
แต่รุ่นนี้ไม่น่าทัน
ปีนี้ก็ มีละคร2เรื่องที่จะ on air แล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยครับก็
อ่ะตอนนี้ใครอยากจะเป็นผู้โชคดี
อาจจะเป็นจังหวะด้วยแล้วที่พอเราเริ่ม
เดี๋ยวเรามองก่อนเรามองก่อนมองก่อน
เรียนปริญญาโท
นะครับ
เราก็มีโอกาสได้ทำงานได้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ผู้โชคดีครับ
โอ้ไม่ต้องแย่งกันค่ะแหม
เล่นละครมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแล้วก็
ด้านนู้นครับมาเลย
ไม่รู้จะเลือกใครเลย
เลยแบบ
นั่นแหละฮะยกมือเลยฮะโอเคเชิญฮะเชิญครับตรงนั้น
จัดเวลาแล้วก็ ทำงานได้มากขึ้นงานก็ออกมามากขึ้นครับผม
เชิญเลยค่ะคุณพี่คน
ที่บอกว่าเรียนปริญญาโทนี่คณะเดิมไหมคะ
สวยกล้อง
สวย
ที่บอกว่าเรียนปริญญาคณะเดิมไหมคะ
ยังไม่เห็นหน้าเลยบอก
คณะเดิมครับยังเรียนคณะเดิมนี่ขึ้นปี 2 แล้วครับผม
สวยอยู่แล้วฮะ
เดี๋ยวทำหน้าสวย
เป็นยังไงบ้าง แค่ไหน
เพราะว่าผู้หญิงมีความสวยที่แตกต่างกันไป
ก็เป็นยังไงบ้างก็ดีครับเกรดก็ดีแล้วก็อาจารย์ก็ happy แต่คือด้วยความที่ว่าเราอาจจะทำงาน ด้วย
ครับ
เรียนไปด้วยก็เลย
เกณฑ์ฮะ อันนี้คือทานข้าววันละกี่เม็ดครับ
อาจจะเรียนช้ากว่าเพื่อนหน่อยแต่ว่าปริญญาโท
มือค่ะไม่ได้
อ๋อเหรอ
ในรูปแบบผมนะผมว่าไม่ต้องรีบเรียนให้จบแล้ว
อ๋อ
เก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์
คืออะไร
connection ให้มากที่สุดแล้วก็ทำงานไม่ให้เสียด้วยนี่คือสิ่งที่สำคัญครับ
แต่ว่าไม่ทานเยอะ
เจมส์เรียนที่ไหนคณะอะไรนะหลายคนอาจจะยังจำไม่ได้อะไร
ค่ะ มาแล้วค่ะ
เรียนอยู่ที่ ABAC ครับ
เรา
มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเรียนคณะบริหารธุรกิจ
เดี๋ยวมาพูดคุยด้านนี้ก่อน
สาขาการท่องเที่ยวครับผม
เคยทำไหม
อ๋อ
แต่ว่าเจมส์ก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยทุ่มเทกับการเรียนแต่ว่าหันมารับงานในวงการบันเทิงมากกว่า
กลัวไหมฮะ โอเค เลยนะฮะ
ทุ่มเทให้ทั้งสองอย่างครับแต่แค่หน่วยกิตที่เราจะลงครับอาจจะลงน้อยกว่าหมายความว่า
โอเคครับคุณเกณฑ์มาด้านหลังกันดีกว่า เราก็จะมายืนชุบนะฮะ
เพื่อนอาจจะลงอาทิตย์ละ 3-4 ตัวใช่ไหมครับเราอาจจะลงแค่ทีละตัว2 ตัวเพราะว่าเราต้องทำงานด้วยครับแต่จริงๆอย่างที่บอกว่าปริญญาโทไม่ส่วนใหญ่บางคนที่เขาติดงานมากๆเขาก็ไม่ได้รีบเรียนมันไม่เหมือนปริญญาตรีครับ
นั่งเลยครับ คาดผมไว้เลยครับ
อันนี้เรียนกี่ปีคะเจมส์
จริงๆแล้วเนี่ยการทำอันนี้มันไม่มีอะไรยากเลยก็คือคาดผมขึ้นไปนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเริ่มทำ
เขาก็ ให้เรียนไปเรื่อยๆนะครับแต่ของผมก็ ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวก็เราก็พยายามทำให้ทุกอย่างทั้งสองฝ่ายดีที่สุดทั้งงานแล้วก็เรียนนะผม
อันนี้ถ้าเกิดไม่อยู่ก็สองอัน ซ้อนขึ้นไป
ทำไมถึงสนใจด้านท่องเที่ยวอยากจะแบบ
ชอบครับชอบเที่ยวชอบเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่อะไรเงี้ยแล้วก็การท่องเที่ยวใน
สามอัน ใช้เส้นได้ฮะ
ประเทศเราเป็นสิ่งที่สำคัญเกือบที่สุดท่านถ้าไม่นับ การเกษตรนะครับก็เลย
นั่นนะฮะ
การเรียนรู้มีข้อมูลไว้ไม่ใช่ไม่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องดีครับผมเราก็
เกตก็สดนะฮะตอนนี้อันนี้ก็บอกเป็นแป้งจากจีน
เจมส์จะไปต่อยอดอะไรในอนาคตปะคะ
เลยทำไว้
เกตเริ่มสงสัยแล้วเกต
ยังไม่คิดขนาดนั้นหรอกครับแค่แบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็แนะนำคนนู้นคนนี้แนะนำเพื่อนๆมันเป็นความรู้รอบตัวที่เราเพิ่มให้ตัวเองได้แล้วมันเป็นเรื่องดีครับก็อย่าง
ไปไหน นั่นไง เริ่มมีความสงสัย ง่ายๆเลยอันนี้ก็คือซับหน้าซับความมัน
เรียนการโรงแรม
คือจริงแล้วหน้าของเราจะมีความมันถ้าเกิดเราซับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะซับความมันออกไป
ตอนป.ตรีก็ได้มาใช้เพราะว่าละครเรื่องสายธารหัวใจต้องบริหารโรงแรม
แล้วเวลาดูหนังเราจะสามารถติด
ครับเล่นเพื่อเล่นละครเรียนเพื่อเล่นละครครับ ไม่ครับเรายังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ ตอนนี้เรายังไม่ได้มองครับแต่ถ้าในอนาคตมีโอกาสหรือมีความคิดหรือว่าอะไรมีคนที่เราแนะนำได้อย่างเงี้ยครับเราก็คงอยากจะส่งเสริมเขาเช่นกันนะเพราะการท่องเที่ยวในประเทศเราก็สำคัญครับ
พูดถึงเรื่อง
เจมส์ถามถึงเรื่องภาพยนตร์หน่อยค่ะ ตอนนี้เหมือนว่าใกล้จะได้เข้าฉายแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เดี๋ยว เดือนอาทิตย์หน้าครับวันที่ 31 เป็นวันแถลงข่าวครับก็น่าจะได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์แล้วก็ได้
ซึ่งแน่นอนครับอาจารย์ของเราก็จะมาทำครึ่งหน้า แล้วเดี๋ยวครึ่งหน้าก็จะให้คุณเกสทำ
หมายความว่าเจอนักแสดงทุกๆท่านอะไรเงี้ยครับก็น่าจะได้เห็นทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างก็ดีใจที่ใกล้จะ on air แล้วครับผมได้
ซึ่งแน่นอนครับคือเวลา
ใกล้ได้ฉายแล้ว
เตรียมรับกระแสจิ้นยังไงบ้างคะยังไงต้องมีแน่
ส่วนไหนที่ทาแป้งเนี่ยก็จะต้องทำ นะฮะในการฝึกฝนออกมาถ้าเกิดทาตรงคิ้วมันก็จะเด่นคิ้วออกมาด้วย
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่รอดูผมกับอึนจองใช่ไหมครับก็เป็น
นั่นไงเริ่มเครียดเริ่มกังวล
หนังเรื่องแรกของเราด้วยแล้วก็เชื่อว่า
ไม่ได้ขู่ฮะอันนี้พูดเล่น
อย่างที่บอกว่าหนังเป็นหนังแบบ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นเรื่องของการทำกัวซา
ความรักอะครับ คนเหงาสองคนมาเจอกันก็อยากจะให้ทุกคนไปติดตามแล้วก็อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็รอวันที่31เดี๋ยว
นะ เกเคยรู้ถึงการทำกัวซาไหม กัวซาเนี่ยเขาจะทำกัวซาหน้านี่ไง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 ที่
การทำงานร่วมกับเอ็นจองเป็นไงบ้าง
ครับ
เกหาอยู่เนี่ย
ก็รู้สึกดีใจครับดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รอดูการก้าวหน้าแล้วก็
หยุดก่อนสักครู่ได้ไหมคะ
หนังเรื่องนี้ของหนังเรื่องนี้ครับก็อยากจะให้ทุกคนรอดูวันที่31นี้ครับผม
เจ็บไหม
การทำงานร่วมกับเอ็นจองเป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
วันที่ 31ค่อยบอกแล้วกัน
จริงๆแล้วเกก็บอกว่าเจ็บแต่ไม่พูดอะไร
เหมือนตอนนี้หนังไทยปีนี้อาจจะค่อนข้างซบเซาเรากังวลเรื่องนี้ไหมคะ
คือดู
วงการหนังไทยค่อนข้างจะซบเซาลงตั้งแต่
เฮ้ยแต่อย่างเงี้ยมันดูขนหน้าได้ยังไง
อ๋
ปีปลายปีที่แล้วแล้ว
สงสัยเนาะ
อ
เรากังวลเรื่องนี้ไหม
ก็ที่จริงไม่หรอกครับคือไม่ว่า
เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวลองข้างล่างเดี๋ยวไปลองข้างล่างก็ได้ฮะ
ผมว่าไม่ว่าผลงานของผมจะออกมาช่วงไหนก็ตามอะไรเงี้ยครับก็ขอให้คนดูมีความสุขก็พอแล้วคือถ้าเราทำให้คน
ผมกลัวดูกลาง อันนี้มันทำให้หน้าใสแต่ถ้าเกิดกัวซาเนี่ยเขาบอกว่าช่วยปรับรูปหน้า
ดูแล้ว happy ขึ้นได้เราก็จะมีความสุขมากๆขอ
คือใครที่แบบว่า
ก็ไม่ได้คิดมากไม่ได้กังวลไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้
มีเรื่องหย่อนคล้อยเนี่ยสามารถที่จะกระชับหน้า ทำในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตของหน้าได้
ดูอะไรดีๆสนุกๆเท่านั้นเองครับผม
กลัวแบบไม่ใช่เป็นพระเอกร้อยล้านอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อันนี้ก็ช่วย วิธีการเป็นการถอนหนวดเนาะ น้องเกดลองดูเหมือนแบบดูแบบด้านข้างเวลาแบบส่องมันจะเหมือนแบบเห็นขนอยู่แล้วพอเห็นแล้วคือมันจะแบบขนมันหายไว
เอานี้ก่อน ของพี่ ไม่ซีเรียสหรอครับไม่ซีเรียสเพราะว่าเพราะรู้สึกว่า คือ ขอให้คนดูแล้ว happy ก็พอแล้วครับจะ100 ล้านจะไม่ผมไม่
อันนี้ไม่ได้ส่องหวยหรือขัดหวยอะไรนะฮะ
ได้ใส่ใจตรงนั้นอยู่แล้วครับผมแค่ให้เขา happy ก็พอแล้ว
อาเจมส์ค่ะขอถามถึงเรื่อง IG นิดนึงหลายคนยังรอให้เราแบบเล่นอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคเนี่ยครับมันก็จะเป็นการทำนะฮะตัวนี้ก็ช่วยให้หน้าใส
ก็ขอบ
ถอนขนหน้านะครับ
คุณครับที่รอครับยังไม่เปลี่ยนครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่
ก็ อยู่ที่เดียวกันไหมฮะอยู่
มีอะไรลงเช่นกันเหมือนเดิมครับแต่ก็
ที่เดียว ซอยเท็กซัส 25ถนนเยาวราชไปได้นะครับ
อยากจะให้ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามเราแล้วกันเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆติดตามผมมีช่องทางเยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือแฮชแท็กตัวผมเองเนี่ยแฟนคลับก็จะลงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
วันนี้ใครสนใจด้านนี้ที่งานก็มีด้วย แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับ
แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละครับว่าผมทำอะไรอยู่ถ่ายละครเรียนถ่ายละครเรียนประมาณนี้แหละครับก็ขอบคุณทุกคนมากแต่ถ้ามีอะไรเราก็จะ
น้องเกดครับเชื่อเรื่องดวงชะตาไหมฮะ ที่สุด แน่นอนครับถ้าเกิดว่าไม่รีบไปไหนเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะพบกับอาจารย์
บอกไป ผ่านทางพี่อาอยู่แล้วครับผม
จริงๆมันทำให้เรามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วยป่ะคะไม่ต้องใช้โซเชียลอะไร
คฑา อาจารย์คฑามาแล้วนั่นไงอยู่คนละจุดกันน้องเกดอยู่ฝั่งโน้นอาจารย์คฑาอยู่ฝั่งนี้
ไม่หรอกจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีนอกจาก IG มันก็มีแบบพวกไลน์พวกอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้ถือว่า
จริงถ้างั้นน้องเกดกับอาจารย์คฑาก็จะเจอกันเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งถ้าเกิดไม่รีบไปไหนเดี๋ยวเรา
ต้องเป็นการส่วนตัวแต่คือแค่ผมเองยังเล่น IG ไม่เก่งแล้วก็ไม่รู้จะเล่นยังไงด้วยครับเล่นไปก็เท่านั้นแหละครับพี่
ถูกต้อง นอกเหนือจะมาพูดถึงดวงชะตาแล้วจะมาแจก
แต่เราไม่ได้กลัวดราม่าที่
ไม่ครับไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นนะครับคือจริงๆถ้าเกิด
ของมงคลด้วยโอ้ ใช่นั่นไงอยากจะลงเวทีนี่ขอรับก่อน
มีแล้วแบบเราเล่นเป็นเราส่งเสริมให้คนดู
อย่าพึ่งละกัน
มี ภาพดีๆมีแคปชั่นดีๆเราก็คงทำครับแต่ว่าเรายัง
พูดคุยกันต่อดีกว่า พูดถึงตอนนี้ก็ปล่อยให้ทำในเรื่องของวัน
ทำไม่เป็นจริงๆครับก็
แต่หลายคนบอกว่าช่วงนี้แบบ IG มีไลฟ์สดอะไรอย่างงี้ก็อยากจะมีการพูดคุยกับเจมส์อะไรอย่างเงี้ย
นี้ไปก่อนแต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับเก
ไลฟ์สด
เดินทางเยอะเชื่อว่าต้องเยอะมาก
ผมลอง ทำบ้างครับของ Facebook แต่ยืมของคนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ถ่ายละครก็เยอะไปโชว์ตัวก็เยอะไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างหรือประทับใจอะไรเวลาไปถ่ายละครเลย
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว จะทำครับผมขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามครับผม